สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เเที่ยงนี้ขอเสนอเอาละยังไงแฟนผีหน้าซีดกันหมดเป็นแถบ เมื่อเทนฮากได้ไปต่อคุมผีในช่วงซีซั่นหน้านะจ๊ะ โดยแมนเชสเตอร์นะฮะตัดสินใจจะให้เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัชคุมผีต่อไปในฤดูกาลหน้า ตามการรายงานของสื่อหลายสำนัก โดยตามการตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาอนาคตของเอริกเทนฮากถูกพูดถึงมากกว่าจะได้คุมทีมในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดต่อไปหรือไม่ หลังสโมสรมีการเปลี่ยนแปลงได้กลุ่มทุนอินนีออสเข้ามาบริหารงานต่อ ขณะที่ผลงานตลอด สอง ปีของเทนฮากก็ไม่ประสบความสำเร็จในลีก แม้จะพาทีมเข้าชิงชนะเลิศในฟุตบอลถ้วยไปได้ สาม ครั้ง และเพิ่งจะคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพในฤดูกาลล่าสุดที่เพิ่งจบลงไปได้โดยปีศาจแดงมีข่าวกับด้านของกุนซือใหม่หลายต่อหลายคนไม่ว่าจะเป็นโทมัส ตูเคิล มาริซิโอ โปเชติโน เคียรัน แมคแคนนา โรเบโต เดอแชบี้ และก็โทมัส แฟรงค์ทว่าสุดท้ายดีลนั้นก็ไม่เกิดขึ้น ล่าสุดทางด้านของดีอาร์เรนติกนะฮะ และก็ฟาบิชิโอ โรมาโน ต่างรายงานข่าวว่ากลุ่มทุนอินนีออสฐานะเจ้าของร่วมสโมสรได้ข้อสรุปแล้วเกี่ยวกับตำแหน่งกุนซือโดยไฟเขียวให้เอริกเทนฮากคุมทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าในครั้งนี้ได้นะ โรมาโนเสริมทัพอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้เทนฮากยังได้รับความไว้วางใจ คือการช่วยพัฒนาผู้เล่นดาวรุ่งอย่างทางด้านของคอบบี้ไมโนและก็อาริอันโดกานาโชจนก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักให้กับทางทีมได้ และตรงตามที่กลุ่มอินดีออสต้องการการแนวทางการสร้างดาวรุ่ง ซึ่งนอกจากนี้แมนยูมีแผนที่จะขยายสัญญากับทางด้านกุนซืออาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมเพิ่มเติมกันอีกด้วย โดยปัจจุบันเหลือสัญญาจะถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า และก็มีออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีเพิ่มเติมให้อีกนะโอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้เอาใจซะเหลือเกินนะฮะ ก็ต้องขอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้แฟนๆเซ็งตามๆกัน ผมก็เซ็งนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงม้าลายคิดหนักค่าตัวซานโชจะจ่ายยังไงวะเนี่ย โดยจูเวนตุสอาจจะต้องถอยไปตั้งหลักใหม่นะฮะ ในภารกิจในการที่จะไล่ล่าตัวเชดอนซานโชหลังจากที่แมนยูต้องการอย่างน้อย สี่สิบ ล้านปอนด์โดยซันโชนั้นเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลหลังที่ถูกส่งให้กับทางทีมเก่าดอชมุนยืมตัวไปใช้งานและก็พาทีมเข้ารอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ได้สำเร็จ โดยแมนยูพร้อมที่จะปล่อยปีกวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ออกจากทางทีมแบบถาวรเพราะเป็นไปได้ยากที่จะร่วมงานกับทางด้านของเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัชของปีศาจแดงในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยดอชมุนเองนั้นต้องการจะเก็บปีกทีมชาติอังกฤษรายนี้เอาไว้ใช้งานต่อไปในฤดูกาลหน้า แต่ทัพเสือเหลืองต้องการจะยืมตัวกันอีกครั้ง เนื่องจากว่าไม่มีเงินที่จะซื้อขาดในครั้งนี้ โดยขณะเดียวกันจูเวนตุสยักษ์ใหญ่ของอิตาลีที่สนใจอยากจะได้ตัวไปลากเลื้อยในเกมรุกต้องคิดหนักเพราะว่าไม่ยินดีจะจ่ายค่าตัวที่สูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ตามที่ปีศาจแดงต้องการในครั้งนี้ ซึ่งทัพม้าลายยังต้องเสริมทัพจุดอื่นๆนะฮะ จึงต้องการจะนำงบประมาณไว้เจรจาจะขอซื้อดักลาสรุยกับแอสตันวิลล่าในแบบที่แเวสตันแมคเคนนี่และก็ซามูเอลอิสริงจูเนียร์พ่วงไว้ในสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูเร่งเครื่องนะฮะปิดดีลดาวยิงเซเรียอาเสริมแกร่งครั้งนี้ โดยแมนยูตกเป็นข่าวอยากจะได้ตัวโจชัวเซอร์ซีกองหน้าฟอร์มสดของทางโบริญญามาร่วมบ้านผลบอลสดด้วยนะฮะเพื่อจะเตรียมความพร้อมก่อนที่ทีมจะได้มีการทัวร์โปรแกรมพรีซีซั่นจากการรายงานของ สกาย สปอร์ต ดอท คอม ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาหลังจากที่ยังมีการรายงานข่าวมาแน่นอนแล้วว่าทางด้านของอีริค เทนฮากจะได้ทำงานแมนยูลุยตารางบอลและก็ล่าผลบอลสดในฤดูกาลหน้าต่อไปแม้ว่าจะต้องรอการประเชิญ รอมติการประชุมของบอร์ดบริหารก็ตามทีแต่ว่าล่าสุดนั้นสโมสรก็วางแผนที่จะทุ่มซื้อแข้งรายใหม่ให้กับนายใหญ่ชาวดัตช์ในครั้งนี้กันแล้วซึ่งโดยเป้าหมายครั้งนี้ถือว่าเป็นผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าอย่างทางด้านของโจชัวเซอร์ซีวัย ยี่สิบสาม ปีของทางด้านโบริญญาที่ว่าว่ามีค่าสัญญาสุดจิ๊บจ้อยนะฮะที่จำนวน สามสิบสี่ ล้านปอนด์ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหากับทางด้านของทีมมหาเศรษฐีอย่างทางด้านของปีศาจแดงอยู่แล้วทว่าเรื่องที่น่ากังวลใจก็คือเหล่าคู่แข่งนอกสนามอย่างอาร์เซนอล เอซีมิลานและก็จูเวนตุสต่างที่กำลังจ้องสถานการณ์ของอดีตเด็กปั้นเสือใต้รายนี้อย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ก่อนที่ทางด้านของกองหน้าชาวดัตช์จะย้ายมาสร้างผลบอลอิตาลีนั้นเจ้าตัวนั้นเคยเป็นแข้งเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิกมาก่อนแล้วและเคยถูกปล่อยยืมไปอยู่กับทางด้านของปรามาและก็อันเดเรชก่อนจะมาปังในฤดูกาลนี้กับโบริญญาโดยสถิติในการลงเล่นทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด นัดยิงไปทั้งสิ้น สิบสอง ประตูในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงเครื่องรางแชมป์ เอฟ เอ นะจ๊ะ เอฟ เอ บวกคะแนนสงสารเทนฮากได้ไปต่อในครั้งนี้ซึ่งอันนี้ อีนีออส ผู้บริหารของแมนยูเลือกตัดสินใจให้ทางด้านของเอริกเทนฮากเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปพร้อมกับเตรียมยึดนะฮะ ยืดข้อผูกมัดสาเหตุสำคัญก็คือการ ผลงานที่จับต้องได้รวมทั้งบอร์ดสงสารเจอกับปัญหาแข้งหลักสลับหน้ากันเดี้ยงทั้งซีซั่นในครั้งนี้โดยการรายงานจากด้านของสกายสปอร์ตว่าข้อสรุปจากการรีวิวผลงาน อี ที เอช ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ออกมาแล้วว่ายังคงมีโอกาสได้ทำหน้าที่ต่อในช่วงซีซั่นหน้าทั้งสโมสรมีแผนใช้ออปชั่นทีมยืดสัญญาจนถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ที่ซ้ำไปหนึ่งในองค์ประกอบตัดสินใจให้กุนซือในวัย ห้าสิบสาม ปีรายนี้ ต่อไปต่อได้ก็เป็นเพราะบรรดากุนซือท่านอื่นๆใน shortlist ที่ฝ่ายบริหารทาบทามนั้นยังไม่ตอบโจทย์ในครั้งนี้ต่อเนื่องสิ่งอื่นใดจากจากผลงานของเทนฮากในแง่ของแชมป์ติดปี สอง ปีนะฮะบนตำแหน่งทั้งคาราบาวคัพ สองพันยี่สิบสาม ต่อด้วย เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสี่ ส่วนเรื่องแข้งหลักผลักดันกันบาดเจ็บก็เป็นหนึ่งสิ่งที่ผู้บริหาร อีนีออสสปอร์ตพิจารณาร่วมด้วย แล้วมันก็รับคะแนนเห็นใจเต็มๆ เพราะต่อให้ขุมกำลังสะบักสะบอม ยังมี trophy ประดับตู้โชว์ในครั้งนี้ ซึ่งแชมป์ เอฟ เอ คัพอังกฤษคือหนึ่งปัจจัยที่นำมาพิจารณาประกอบกับผลงานในรอบปีของเทนฮาก ดังนั้นที่ผ่านมานั้นถึงจะมีความกังขาว่าพี่แกนั้นยังทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมแมนยูต่อไปได้หรือไม่ ซึ่งดาเบชเซสบรรณาธิการอาวุโสแห่งสกายสปอร์ตก็จะถอดบทวิเคราะห์ออกมาในครั้งนี้ พวกเขาเนี่ยจบอันดับที่ แปด ในตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ ถือว่าต่ำที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสร ผลต่างประตูได้เสียบอกได้เลยว่าติดลบ มันคือผลงานต่อจากฤดูกาลที่ได้แชมป์คาราบาวคัพเข้าถึงรอบก่อนรองยูโรปาลีก และก็จบระดับ สาม พรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่ซีซั่น สองพันยี่สิบสาม หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นไปตามแบบแผน ด่วนตกรอบลีกคัพแต่เนิ่นๆ ตกรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีกแบบจบบ๊วย หลุดวงโคจรฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรยุโรปก่อนคริสต์มาสทั้งหมดที่กล่าวมานั้นดูไม่ค่อยช่วยรักษาเก้าอี้แก่นายเทนฮาก แต่อย่างที่เรียนไปว่าทุกเรื่องนั้นถูกนำมาพิจารณาประกอบไปรวมไปถึงสถานการณ์ของผู้เล่นบาดเจ็บที่ต้องรับมือกันด้วยในครั้งนี้ โดยจากปัจจัยทั้งหมดมันคืออาจจะเป็นไปได้ที่จะเชื่อเลยนะว่าคงจะหาผู้จัดการทีมซึ่งสร้างผลงานที่ดีกว่าเทนฮาก น่าจะนำไปสู่ข้อมูลหรือว่าข้อสรุปว่าชายคนนี้คือผู้ที่ซึ่งจะพาแมนยูก้าวไปข้างหน้าได้โดยการสรุปตัวผู้จัดการทีมของปีศาจแดงทำให้ทางด้านของอาทีมเนี่ยปีศาจแดงเองนั้นสามารถเดินหน้าแผนงานเสริมทัพในตำแหน่งสำคัญอย่างเซนเตอร์แบ็กโดยมีเจอราร์ดเบดเวดของเอเวอร์ตันเป็นเป้าหมายหลักกันต่อไปในครั้งนี้นะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าแมนยูจะเอายังไง เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แย่อีกปีหรือเนี่ยมอร์แกนสะใจเทนฮากได้คุมแมนยูต่อไปโดยเฟียชมอร์แกนโพสต์เชิงเยาะเย้ยที่แมนยูจะยังมีเอริกเทนฮากเป็นกุนซือต่อไปซึ่งก็มีทั้งคนที่เข้าไปสะใจร่วมกับเขาและคนที่ตอบกลับกับเจ้าตัวในครั้งนี้โดยเฟียชมอร์แกนพิธีกรคนดังและก็แฟนบอลตัวยงของอาร์เซนอลโพสต์ข้อความเชิงเยาะเย้ยที่มีข่าวนะว่าเอริกเทนฮากจะได้เป็นผู้จัดการทีมของแมนยูต่อไปในครั้งนี้โดยในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม แมนยูหลังเล่นได้อย่างแย่นะฮะจนทางเป็นเพียงแค่อันดับที่ แปด ของลีกส่งผลให้บรรดากองเชียร์ของคู่แข่งมักจะแสดงท่าทีเชิงนะว่าอยากจะให้เทนฮากอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไปเพื่อจะให้ปีศาจแดงได้มีผลงานที่เลวร้ายเหมือนเดิมแต่ว่ากุนซือชาวดัชก็กู้ชื่อได้บ้างจากการพาทีมได้แชมป์ เอฟ เอ คัพติดไม้ติดมือมาในครั้งนี้ โดยทั้งนี้หลังจากที่ฟาบิชิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังได้โพสต์นะว่าเทนฮากเตรียมที่จะได้คุมทีมต่อและนั้นมอร์แกนก็ทวีตโพสต์นั้นทันทีพร้อมกับพิมพ์ข้อความบอกว่าเยี่ยมไปเลยพร้อมกับใส่อีโมจิรูปหัวเราะและก็ปรบมือให้กับทางเอริกเทนฮากในครั้งนี้ด้วย โดยโพสต์ดังกล่าวก็มีคนแสดงความคิดเห็นแบบเดียวกันกับมอร์แกนด้วยเช่นเดียวกันนะฮะอย่างเช่นเราจะได้เห็นความยอดเยี่ยมของโอนาน่าอีกครั้ง และก็เป็นข่าวที่ดีที่สำหรับทุกคนในที่เหลืออยู่ในพรีเมียร์ลีกแต่ก็มีแฟนบอลเข้าไปเหน็บมอร์แกนเช่นเดียวกันอย่างเช่นข้อความที่บอกว่าเขายังได้แชมป์มากกว่าอาร์เตต้าและแกก็หัวเราะเร็วเกินไปไอ้หนูระวังตัวไว้เถอะเป็นต้นอะไรประมาณนี้นั่นครับและนี่ก็เป็น สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์เด็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ